เอางี้พูดได้ง่ายเลยค่ะเธอโด่งดังมาจากเวที Thailand Got Talent และที่สำคัญเนี่ยน้ำเสียงเธอเป็นเอกลักษณ์มาก สามารถทำได้เป็นทั้งเสียงผู้หญิงและเสียงผู้ชายค่ะ พูดแบบนี้แล้วนะคะ หลายคนคงรู้กันแล้วนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เบลนันทิตาค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้นี่สวยมาเลย นี่จำกันได้วันนั้นเราเพิ่งเจอกันที่งาน
ใช่
เนาะนะคะแถลงข่าวคอนเสิร์ตนั่นเองเป็นยังไงบ้างหายหน้าหายตาไป
ค่ะ
ใช่หายไปนานเลย
เลย
ก็หายไปทำการบ้านเรื่องเพลงมาอย่างแล้วก็ได้ออกมาเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อือฮะ
ค่ะไปคิดในเรื่องของเรื่องราวมิวสิก
อืม
ค่ะ
วิดีโอว่าจะเป็นยังไง เบลอยากจะถ่ายทอดเพลงอารมณ์แบบไหนเบลปกติเวลาที่คนได้ฟังเพลงของเบลจะเป็นลักษณะโรแมนติกป๊อปนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
อืม
ครั้งนี้ขอเป็นป๊อปร็อก
ดูร็อกเนาะ
ตอนนี้นี่เธอหนักแน่นขึ้นนะคะ
ร็อกขึ้น <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
สำหรับครั้งนี้ที่เธอหนักแน่นขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่
กับซิงเกิลใหม่นี้นะคะ รักมากกว่านี้ไม่ได้ หลายคนดู MV กันไปแล้วบอกสะเทือนใจจังเลย เนื้อหามันทำไมเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้ทำไมเศร้าจังเลย
จริงๆจริงๆเพลงนี้มันถ่ายทอดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงที่แบบว่ามีแฟนนอกใจไปมีผู้หญิงอื่นก็ได้
อืม
อืม
หรือผู้ชายที่รักผู้ชายด้วยกันอยู่แล้วแล้วสามีหนีไปมีสามีใหม่
อืม
คือ <laughs> เอาตรงๆสรุปคือเป็นเรื่องของรักสามเศร้า
เออ
อ่ารักสามเศร้า
นั่นเองแต่ว่าเบลอยากจะถ่ายทอดให้มันแบบหักมุม
เออ อืม
ก็เลยเลือกเอาแบบว่าให้ดูเหมือนเป็นคู่หญิงชายปกติแต่สุดท้ายผู้ชายดันเป็นไบอะไรเงี้ย
อืม
เออ นี่จะบอกนะฝ้ายแล้วเมื่อวานนี้นะนั่งดู MV กันนะคะ
ค่ะ
<laughs>
แต่ละคนเนี่ยอินกันแล้วก็เดาว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงหักเหมุมมาก
เพราะมันเหมือนชีวิตจริงของคุณนะคะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่อยากเห็นเลยนางเอก MV เขาเศร้ามากเลยค่ะเบลอย่าพูดสิคะต้องบอกเลยนะว่า MV เพลงนี้เนี่ยเป็นไงพอปล่อยไปเป็นไงกระแสเป็นไงบ้าง
อ่า
ดี
feedback
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ได้
อืม
ก็เป็นกระแสขึ้นมาเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ
MV เป็นมิวสิกวิดีโอที่ดูแล้วเงิบ
เออ
อ่า
ดูดิก็ตกใจเหมือนกันฮะ
สงสารนางเอก
มีคนพูดถึง
ใช
อ่ะ
ใช่คนพูดถึงเยอะค่ะ
ร้อ่งไห้ทั้งเรื่อง
ทำไมทำร้ายนางเอกขนาดนั้น
เออ
โดยเฉพาะสาวเกลทำไมถึงเลือกเกลมา
คือในเรื่องราวของเพลงนี้เราต้องการอยากจะให้คนเห็นถึงอารมณ์
อืม
เพราะเพลงมันค่อนข้างแรงอ่ะคือเนื้อหาของเพลงมันถ่ายทอดถึงอารมณ์ที่แบบฉันรักมากกว่านี้ไม่ได้เพราะขนาดตอนที่เบลอัดร้องเบลยังร้องไห้เลยนะคะพอนึกถึงว่าสามีของเราไปมีสามีใหม่เนี่ยมันรู้สึ
อ่า ดราม่า อืม อินอะต้องอิน
กอินมากดังนั้นก็เลยอยากจะได้คนที่ดราม่าได้คือเก
เออ ค่ะ
อืม
ลเนี่ยเขาเก่งมาก5 4 3 2 <laughs> คือน้ำตาไหลคือเบลแบบงงมากอุ้ยทำไมน้ำตาเขาไหลได้เร็วมากคือทำอารมณ์ได้เร็วจริงๆค่ะ
อืม
อืม
อืมแฟนๆฝากถามมาว่าแล้วทำไมไม่เล่นเองเลยคะพี่เบล
คือตอนแรกอยากจะเล่นเองแล้วคือบอกกับผู้กำกับว่าอยากจะขอ
สนใจจะเล่น MV เองไหม
love scene เยอะๆแต่ทีนี้มันไม่ได้ ก็เลยขอเลือกที่จะเป็นคนถ่ายทอดดีกว่าถ่ายทอดเรื่องราวแบบยืนอยู่นิ่งๆในฉากแล้วก็คือร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ฉันก็เห็นนะเธอก็แวบไปแวบมามีฉากอาบน้ำเธอก็แวบไปกับเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกว่าจะอาบน้ำกับนางเอกแล้วแต่ว่ามันไม่เหมาะสมค่ะก็เลยเลือกที่จะ <laughs> ยืนร้องเพื่อเป็นการบอกถ้าสังเกตดีๆจะบอกว่าคนที่ช้ำคงไม่ใช่ใคร
อ่
ใช้
เออจิกเล็ก
า
สายตา
น้อย
เป็นการถ่ายทอด
อืม นะคะเป็นยังไงบ้างการกลับมาครั้งนี้ค่อนข้างหายไปแฟนเพลงเขาคิดถึงไหมเรียกร้องไหมอะไรยังไง
ค่ะ ก็เขาก็บอกว่ารู้สึกคุ้มกับที่รอคอย
ค่ะ อืม
นะคะก็รู้สึกต้องขอบคุณมากๆทุกๆคนที่ยังติดตามแล้วก็ยังสนับสนุนเบลนะคะ
ต้องถามว่าระหว่างที่หายไปนี่ไปทำอะไรมาเห็นบอกว่าไปทำการบ้านแล้วมีอะไรเพิ่มเติมมา
ค่ะ อ่าอยากรู้ ค่ะ
มีก็จะมีจริงๆเบลตอนช่วงที่หายไปเบลได้ไปถ่ายภาพยนตร์ด้วยเรื่องหนึ่งนะคะ
บ้าง ค่ะ อืม
ชื่อเรื่อง Dark Day เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วก็มีได้เป็นตัวแทนของศิลปินจากประเทศไทย
อือฮึ อ่าได้ อืม
ไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่า
อืม
ไปออกรายการสัมภาษณ์แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของแนวเพลง
โอ
ใช่
้
อืม
ที่ช่อง NHK
อือฮึ
ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะก็จะมีศิลปินจากไต้หวันอะไรเงี้ยมาด้วย
ค่ะ อุ้ย
คือตัวแทนจากไต้หวันวงเมเดย์แล้วก็เบลเนี่ยเป็นตัวแทนจากประเทศไทย
อืม คนเดียว
อืม
ใช้คนเดียวเลยค่ะ
โอ้ยรสอ่ะ
เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นโอ้โห
ใช่แล้วก็มีศิลปินของญี่ปุ่นคือคุณฟุกุยามะค่ะแล้วก็ เตรียมตัวในเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
โอ้โห
ที่
นี่โปรเจกต์เธอเยอะขนาดนี้ต้องเรียกได้ว่าเธอหายไปนี่เธอไม่ได้อยู่เฉยๆเลยนะ
โหงาน <laughs> เยอะมาก
<laughs> ค่ะ
โปรเจกต์เป็นพันทั้งภาพยนตร์ทั้งการโกอินเตอร์ทั้งในเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องมาถามทีละโปรเจกต์กันถามเบลหน่อยรู้สึกยังไงเหมือนกับว่าเราเนี่ยตั้งแต่เวทีมาเนี่ยออกจากเวทีเนี่ยแจ้งเกิดเยอะมาก
อ่ะ
ใช่
หลายคนมองว่าเบลโกอินเตอร์แล้ว
อ๋อ
จะมีผลงานการโกอินเตอร์ไหมคะ
จริงๆจริงๆผลงาน Go Inter นี่กำลังคุยกับทางค่ายอยู่เลยนะคะคือมันมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าแฟนคลับเบลตอนนี้ไปตอนนี้คือคนคือเชื่อไหมคะ
อืม ค่ะ เป็นไปได้ อ่า
คลิป Thailand's Got Talent ตอนเนี้ยของเบลอะ
อ่า
ยังเป็นที่นิยมคือคนยังดูกันอยู่
ในต่างประเทศ
อืม
ที่อเมริกาใต้
โอ้โห
บราซิลเวเนซุเอลาเม็กซิโกอเมริกาคือตอนนี้เริ่มมีทักเข้ามา
อ่า อืม
Hello เบล Hola เบลอะไรอย่างเงี้ย Hola เราก็งง Hola คืออะไรอ๋อคือสวัสดี
คำทักทายสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เธอกะจะกวาดแฟนคลับทั่วโลกเลยไหมตอนนี้
คือถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีเพราะว่าเราก็จะได้แบบว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทย
อืม อืม
สร้างชื่อเสียงให้คนได้รู้จักว่านอกจากจะเป็นกระเทยแล้วเราก็ยังมีความสามารถตรงจุดนี้
อ่า มีความสามารถมากนะคะในส่วนของภาพยนตร์อัปเดตให้ฟังกัน
ค่ะ
อ่าภาพยนตร์
นิดนึง
ก็ได้รับเป็นเกรดรับเชิญค่ะซึ่งเรื่องนี้คุณโทนี่รากแก่นเล่นเป็นพระเอก
ค่ะ อ่า
ชื่อเรื่อง Draft Day วันคัดเลือก
หล่อด้วย
ใช่แล้วเบลก็เป็นแบบเหมือนลักษณะว่าเป็นตัว
ค่ะ
ถ่ายทอดตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เฉลยของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเบลก็ได้ไปโผล่ในฉากนั้นด้วยและก็ได้ร้องเพลงของตัวเองในภาพยนตร์ด้วยค่ะ
อืม โอ้โหทำ
เสียงที่เปลี่ยน
อืม
หลายอย่างเลย
เสียงที่เปลี่ยนใช่
เอาเงินไปเก็บไหนคะเนี่ยเบล
อ่ะ
<laughs> ก็คงตอนนี้เบลก็ซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะเก็บเงินซื้อบ้านให้ท่าน
อืม โอ้โหนี่ไง
จากครอบครัวที่ไม่มีฐานะไม่มีเงินก็คือเราเก็บเงินเราทำเพื่อคุณพ่อคุณ
จริง อืม
ค่ะ
แม่คือคิดอย่างนี้อันดับแรกคือพ่อกับแม่ทำให้ได้ก็ซื้อบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม นอกจากในเรื่องภาพยนตร์เรื่องของงานเพลงแล้วต้องมาถามในเรื่องของคอนเสิร์ตนะคะเตรียมตัวยังไงกับคอนเสิร์ต
อืม อ่าคอนเสิร์ตมากดีกว่า
คอนเสิร์ตตอนนี้เตรียมตัวแบบว่าเต็มที่มากตื่นเต้นไป4จังหวัดเลย
บ้าง ค่ะ อ่า
เชียงใหม่หาดใหญ่ขอนแก่นอุดร
อืม
จองบัตรกันได้แล้วนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
นะเตรียมตัวกันเลยแล้วเพราะว่าครั้งนี้ใหญ่มาก
มีเมื่อไหร่คะ
ก็เดี๋ยวจะมีขึ้นคอนเสิร์ตแรกที่เชียงใหม่วันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็
ๆค่ะ อือฮึ
อืม
เบลก็จะได้ไปอีกที่หนึ่งคือหาดใหญ่ค่ะวันที่ 9 ค่ะ
นะ
ค่ะ
แฟนๆก็รอไปเชียร์กันได้ที่จริงอยากคุยกับเธอมากแต่เวลาของเรามันแบบกระชั้นเหลือเกินนะเวลารายการสด
ขอโทษค่ะ 25 ตุลาคมค่ะ
ฮะ 25 ตุลาคม
แล้วก็ 9 พฤศจิกายน
โอ้เธอแม่นเป๊ะมากเรื่องข้อมูลนะเอาสุดท้ายแล้วอยากให้เบล
ฮะ ให้พี่เบลฝากดีกว่าฝากผล
เนาะฝากผล
โอเคงั้น
งาน
งานเลย
ขอบคุณมากๆสำหรับรายการนะ
เต็มๆเลยค่ะ
ค่ะ
คะก็แฟนๆทุกๆคนนะคะคืออย่าลืมดาวน์โหลดของแท้ถึงแม้ว่าเบลจะไม่ใช่สาวแท้แต่ดาวน์โหลดของแท้นะคะดอกจัน 927756 ค่ะและติดตามได้ทาง Facebook ที่ BEC Tero Music แล้วก็รวมถึงเบลนันทิตาแฟนคลับค่ะ
ส่งท้ายนิดนึงฝากให้กับน้องๆหลายคนที่เขาดูเขายกย่องให้เบลเป็นไอดอลนะรวมไปถึงแบบว่าหลากหลายคนหลากหลายเพศเลยอยากให้เบลให้คำแนะนำกับเขาว่าเนี่ยพอชีวิตเรามันเปลี่ยนแบบนี้มีคำแนะนำไงไหมในการที่น้องๆเขาจะก้าวเข้าสู่วงการรวมไปถึงการวางตัว
อ่า
ใช่ค่ะอย่างแรกเลยนี่คือฝากนิดนึงแล้วกันใครที่มีความฝันทุกคนมีความฝันได้แต่อย่าลืมในเรื่องของเขาเรียกว่าความมีระเบียบวินัยความมีวินัยเนี่ยสำคัญนะคะแล้วก็ที่สำคัญการมีสัมมาคารวะการอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคือเรารักอะไรจงทำสิ่งนั้นเพราะว่าถ้าเรารักเขาเขาก็จะรักเราและอีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้เลยนะคะยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อสู้ต่อไปค่ะ
ค่ะ อืม อืม โอ้โหบาดเลยนะคมเลยนะคะทีเรา
โอ้โห <laughs> เลือดออกเลยทีเดียวนะคะ
เต็มตัวเลยอ่ะนะคะสุดยอดมากๆกับสาวคนนี้เรียกได้ว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะต้องจับตามองกันต่อไปแล้วก็ที่สำคัญให้การสนับสนุนเธอด้วยแต่ว่าตอนนี้ไปเบรกกันก่อนดีกว่าช่วงหน้าเธอนะคะมาโชว์เพลงเพราะๆให้พวกเราฟังค่ะ
ค่ะ ให้ร้องสดๆกันเลยค่ะ
ค่ะ